สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาถอด หัวเบาะนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็น ตรงนี้ไหมครับ มันจะมีปุ่มนะครับผมปุ่มเล็กๆเนี่ย พอเรากดลงไป ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ย ใช้เล็บก็ได้ครับ ใช้เล็บหรือใช้อะไรก็ได้ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ใช่ใช่ปุ่มนั้นแหละครับผม แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะมีเป็นแบบ ปุ่มอันนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับนี้จะมี เป็นแบบปุ่มเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ปุ่มเนี้ย ก็จะชัดเจน ให้เราถ้าเราจะ ดึงออก แต่ถ้ามีคนช่วยนะครับ มันจะง่าย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผม เดี๋ยว ก็เดี๋ยวผมจะกดฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวก็อีกฝั่งหนึ่งจะให้น้องเขาก็ช่วยกดฝั่งนู้นแล้วก็ยกขึ้นนะครับ เอาอุ้มช่วยพ่อหน่อย ปุ๊บ กดเข้าไปลูกกดปุ๊บแล้วก็ดึงขึ้น ปุ๊บ โอเค เนี่ยครับ วิธีถอดก็จะ ง่ายๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ